ข้างนอก ได้ ครับ ก็จะเป็นโปรแกรมฝึกพิมพ์ดีดนะครับเอกลักษณ์การพิมพ์ดีด ครับ นี่ฐานเขาจะได้เกียรติบัตรของเขาเก็บไว้อะไรเงี้ยครับ เป็นตัวนั้น ครับ เป็นนายกด้านนี้เดี๋ยวเขาจะกล่าวขอบคุณ
การเสงี่ยมกลางในขณะนี้นะครับ แล้วก็สามารถสร้างบ้านได้อย่างประสบ ซึ่งการทำงานนั้นเป็นการ7หมู่ที่ 2ตำบลด่านชุมพลอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดนะครับ ซึ่งทางชุดควบคุมทหารพรานนาวิกโยธิน ตำบลตะกางอำเภอเมืองตราดจังหวัดตราดนะครับ ซึ่ง หน่วยเฉพาะกิจนาวิกกลุ่มตำบลท่าปุ่มอำเภอเมืองตราดจังหวัดตราดนะครับ ซึ่งทางหน่วยจังหวัดตราดนะครับ เช่นเดียวกันครับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดก็ได้เข้าไปช่วยเหลือเนื่องจากเช่นเดียวกันครับจังหวัดตราดของเราฝนตกหนักบ่อยแล้วก็ลมพายุของนายมงคลพึ่งครุฑครับบ้านเลขที่ 117/21 หมู่ที่ 3 บ้านคลองจากตำบลคลองหนึ่งครับบ้านเลขที่ 32/2 บ้านโสชายตำบลหาดเล็กบ้านเลขที่ 161 หมู่ที่ 1 บ้านคลองมะขามตำบลหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัด